สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูมาแนะนำอีกแล้วนะคะ น้ำพริกปลาทูค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะไปอบพริกขี้หนูกับกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ เดี๋ยวพี่การอบไว้ เพื่อนๆจะใช้เป็นเผาก็ได้ย่างก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ เสร็จแล้วพี่การก็จะไปทอดปลาทูนึ่ง อันนี้พี่การอบไว้ก่อนนะคะ ทอดปลาทูนึ่งค่ะ ทอดให้เหลืองสุกเลยนะคะ วันนี้พี่การใช้ปลาทูทอดสี่ตัวค่ะ พี่การมีสูตรไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำได้เลยค่ะ ง่ายๆ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากค่ะ แล้วรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ทอดปลาทูให้เหลืองสุกเหลืองนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่การทอดปลาทูสุกแล้ว เอ่อ พักไว้ แล้วพี่การก็จะมาทำหอมกับพริกที่พี่การอบไว้เมื่อครู่นี้ค่ะ ทอดปลาทูพักไว้ก่อนนะคะ ให้เขาคลายร้อนก่อน เดี๋ยวเราค่อยๆมาแกะ นะคะ เดี๋ยวใส่ไว้อีกสองตัวแล้วก็ไปทำหอม กับพริกค่ะ เนี่ยค่ะ หอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมอบกระเทียมอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการปอกเปลือกเลยนะคะ ค่ะ ปอกเปลือกนะคะ ทำความสะอาดเสร็จเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะพักไว้นะคะ เขาจะปอกยากนิดนึงนะคะ ต้องค่อยๆปอก เพราะว่าเขาสุกแล้วมันจะนิ่มข้างในจะนิ่มนะคะเพื่อนๆ เวลาเราปอกนี่ต้องให้เขาเย็นก่อนนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่การจะจัดแบบแซ่บๆเลยค่ะ รับรองเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ เราปอกหอมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ปอกกระเทียมเลยค่ะ กระเทียมที่เราอบไว้เนี่ยค่ะ ใช้เพื่อนๆจะใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นกระเทียมจีนแบบพี่การก็ได้ค่ะ แล้วแต่พี่เพื่อนๆเลยนะคะ ปอกกระเทียมหอมเราเสร็จสับเรียบร้อยเราก็พักไว้นะคะ แล้วก็เราก็มาแกะปลาทูเลยค่ะ เอาก้างออกให้หมดนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลาทูนี่เขาจะมีก้างอยู่ตรงสันกลางด้วยนะคะเพื่อนๆ เอานิ้วลองเกลี่ยๆดูนะ มันจะมีก้างเล็กๆ เอาออกให้หมดนะคะ เวลาทานจะได้ไม่ทานก้างเข้าไปเดี๋ยวติดคอนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่การเคยมาแล้ว กลัวมากเลยก้างปลาเนี่ย นะคะ เอาออกให้หมดเลยค่ะ ค่อยๆทำใจเย็นๆนะคะ บางทีอาจจะหลงไปนะคะ เดี๋ยวเวลาตำเราทานเข้าไปมันเป็นอันตรายนะคะเพื่อนๆ พยายามดูให้ละเอียดหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนาะ พักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาทำคั้นมะนาวสดเลยค่ะ วันนี้พี่การใช้มะนาวหลายลูกเพราะว่าพี่การชอบแซ่บๆเปรี้ยวๆ เพื่อนๆ เอ่อ ชอบเปรี้ยว หรือว่าชอบรสเค็ม ตามสบายเลยค่ะ เพิ่มรสได้ตามสบายเลยนะคะ เราชิมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาตามที่เราชอบเลยเครื่องปรุงของเราก็มีนะคะ มีพริกขี้หนูย่างหรือคั่วหอมแดงกระเทียมนะคะ เผาเรียบร้อยนะคะ น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะจัดให้จุกๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เตรียมเรียบร้อยแล้วก็ใส่พริกที่เราเผาหรืออบไว้ลงไปเลยค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอพริกละเอียดแล้วนะคะเราก็จะใส่หอมเผากับกระเทียมเผาลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ กระเทียมเผานะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมค่ะ ตำต่อเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ ตำให้แหลกละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวพอแหลกได้ที่แล้วเนี่ย เราก็เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ นะคะค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ตำให้แหลกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ ปลาทูที่เราทำไว้เมื่อครู่นี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราใส่น้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพราะปลาเขาแหลกแล้วเนาะ ค่อยๆคลุกนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน น่าทานไหมคะ น้ำพริกปลาทูของพี่การ รับรองวันนี้แซ่บ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ จัดหนักเลย เป็นไงคะ มีแต่เนื้อ นะคะ เอ่อ เราก็มาเตรียมเครื่องเคียงเลยค่ะ มะระเราก็ผ่าซีกลวกน้ำเนาะ เอาเม็ดออกนะคะ แล้วก็เอ่อ มอคโคลี่ก็เอาไป ลวกน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปจัดจานนะคะ แครอทพี่การหั่นแล้ว เดี๋ยวพี่การก็เอาไปลวกน้ำนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ให้เขาสุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะ แต่ชอบนิ่มก็ทำให้สุกเลยได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ผักสดนะคะ ก็มีมะเขือเปราะแตงกวานะคะ ผัก เอ่อ มะเขือม่วงนะคะ เพื่อนๆเอาตามชอบเลยค่ะ ชอบผักอะไรก็ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วเราก็ทำการจัดจานให้สวยงาม เดี๋ยวเราก็เอาน้ำพริกใส่ถ้วยเนาะ จัดจานสวยงามแล้วก็รับประทานได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ไงคะ น้ำพริกปลาทูของพี่การ น่าทานไหมคะ สวัสดีค่ะ